Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เป่าเลยลูก เป่าเป่าเอามาเป่าผู้อ่าเป่าเลยลูกเอ้ยอ่ายิ้มหวาน
อ่ะเป่าลูก
เป่าผู้พ่วงพ่วงกัปตันเป่าบ่อยทีลูกกัปตันครับ
โอ้ยเป่าลูกเป่า
เย้ มีความสุขมากๆลูก เป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
Birthday to you ฝั่งมันเต้นเดมอน
อ่าอ่าอ่า
เออดูเด้
ปิดไฟนะปิดไฟนะ
เอาปิดไฟปิดไฟ
อย่าอยู่เพิ่งนะ
มายืนฝั่งนี้ยืนฝั่งนี้
แก้เอาเอาเนี่ยมันจะได้จะได้เห็นได้เห็น
อืม ยืนฝั่งนี้ อ่า อ่า
เออ หนึ่งสองสาม
อ่ะร้องเลย Happy birthday
อ้าวไม่ต้องแล้วมั้ง
Happy birthday to you.
ไม่ต้องคีย์
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะอีกรอบอีกรอบอ่ะ
Happy birthday
ตันไหน
to you. Happy birthday, Happy birthday. เฮ้ยเทียนดับแล้วเว้ย
Happy birthday to
Happy birthday
อ่ะเป่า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 ไงเป่าไง
เป่าเป่าเป่า
เป่าเป่า
เป่าได้ไหมเอ่ย
เป่า เป่า
เป่า
เป่าเหมือนตะมูตะมิแค่เนี้ย
เป่านี่
เป่าเป่าเป่า
พ่วงอ่ะพ่วงอ่ะพ่วงอ่ะ
เอ้ย
เอาไปอีกไปอีก
ไก่
เปล่าเปล่าเปล่า
พ่วงดิพ่วงพ่วง ไอ้
เป่าเด้เป่า
Happy birthday
โอ้โหดูน้ำลาย
อ่ะเป่าเร็ว
เหม็นมากเลยบอกตรงอย่า
ร้อนร้อน
แก้มช่วยเป่าเลยลูก
ไม่ต้องไปห้ามร้องเดี๋ยวน้องรู้ว่าไฟมันร้อน
อ่ะอ่ะ เอ้
อย่าลืมตัดวิดีโอนะ
ย
Happy birthday to you อ่าเป่าแล้ว
เก่
เป่าแล้วเป่าเป่า
เป่าเลยเป่าเป่า
ปึ๊บ
พ่วง
โอ้โหเป่าสามก้อนแล้วเนี่ยยังไม่ไปสักก้อน
พ่วง
เอาเร็ว
เอาเป่าเป่า
เร็วช่วย
เร็วเอาเป่าเป่าไอรีนช่วยเอาก้มก้ม
เป่าเป่า เป่า เอ
อีกทีนึงอันนี้อีกอันนึง
อ
ก้มเป่าก้มเป่า
เอา
เร็วเร็ว
เอา
เอา
เอาอันนี้เอาให้ดับอันนี้เอาให้ดับ
ปึ๊บ
เร็ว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 จะดับแล้วอีกนิด
โอ้โห
เก่
ไอ้อันนึงอันนึงอื
เออ
ม
เป็น